ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัว1ดอก4จุดนะครับเพิ่งจะเลื่อนสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าเกมสักครู่นะครับผม แป๊บนะฮะอันนี้ ไอดีนี้เป็นปืน ฉายายังไม่ครบนะครับแต่ก็ปืนวันเพียบครับผมบอกเลยเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าครับผม เอาละครับเข้าดูในเกมนะครับผม เรามาดูคิวเด้งก่อนเลยดีกว่าครับผม คิวเด้งนะ56 31นะครับผม คิวเด้งไป40,000ครับตาย26,000นะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไปดูสัจยานะฮะมีเบเล่1ใบครับผมเบเล่สั้น4นะครับบอกการแข่งแล้วนะฮะในดีนี้นะฮะ มาดูปืนครับผม เยอะครับผม อัพ7วันนะครับผม อัพ IC นะฮะ7วันเลยนะฮะ คิด IC 45วันครับผม IC 12อีก30วันแล้วคิดเลดดาวอีก45วันนะครับ ก็มีปืนโค้ดอยู่นะทองขาวนะครับผม ตัวละครก็อย่างที่เห็นครับผม เหลือครับเหลือเยอะครับ นี่ฮะหน้ากากเหลือหลายวันอยู่นะฮะเกือบเดือนครับผมแต่ไอเทมนี้ร่มเดือนจริงๆครับ เยอะมากฮะไอเทม